สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูรายชื่อหุ้น PE ต่ำ ปันผลสูงนะครับ ในที่นี้จะเรียงตาม PE นะครับ จากน้อยไปหามากจำนวน หนึ่งร้อย หุ้นนะครับ อ่า เราก็มาดูอันต่ำๆเนี่ย ปันผลเยอะไหม อันนี้ก็เยอะอยู่นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห อันนี้ สิบสาม นะครับ Noble Noble นะครับ Noble ลองผมดูแล้วราคาไม่แพง สี่ สี่ แล้วก็ปันผลตั้ง สิบสาม นะครับ ก็ไปดูหน่อย อ่า Market Cap ก็โอเคอยู่นะ แปดพัน เกือบหมื่นล้านนะครับ พี อี พี บี วี ก็แค่หนึ่งกว่าๆนะครับ เออ ปันผลนะครับ เยอะนะครับ ขอเข้าไปดูกราฟหน่อยนึงนะครับ ว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ เราต้องดูหลากหลายมิตินะครับ ดูว่ามันปันผลเยอะ เป็นหุ้นอะไรเนี่ย Noble Development Development เกี่ยวกับอะไร Development อืม โอ้โห มันเคยขึ้นไปแล้วตอนนี้มัน มัน มันลงอยู่ แต่มันก็กำลังจะ เหมือนกำลังจะพยายามจะกลับตัวนะครับ เฮ้ย จะลง จะลง ไม่ให้ลง จะมีคนไม่ให้ลงนะครับ ดูปันผลนะครับ ปันผล ดู ดูกราฟวีคหน่อยนะครับ วีคก็ลงอยู่นะครับ ถ้าเข้าซื้อจังหวะนี้เหรอ ส่วนตัวผมมองว่าก็ ก็พอสะสมได้นะครับเนี่ย เนี่ย ปันผลเสร็จมันไม่ลงนะ มัน มันกลับตัวขึ้นจะขึ้น เนี่ย ก่อนปันผลมันก็ลงมาแล้วนะครับ แล้วมันก็เริ่มขึ้นนะครับ เนี่ย ถ้าใครอยากสะสมผมว่าก็แบ่งไม้นะครับ มีหนึ่งแสนก็แบ่งสักสิบไม้เข้าไปไม้ละหมื่น ไม้ละหมื่น สะสมไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ แดง มันแดงแล้วก็ซื้อ แดงแล้วก็ซื้อ ใช่เหรอ คือเราเราเน้นจำนวนหุ้นนะครับ แต่ถ้าใคร อยากจะเล่นแบบซื้อแล้วไปเลยก็ต้องรอให้มัน เกิดสัญญาณ อะไรนะ เส้นนี้ตัดเส้นน้ำเงินหรือเส้นเขียวขึ้น แต่ตอนนี้นะครับ อ่า เอ็ม เอ ซี ดี มันก็ขึ้นแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็ตัด เขียวขึ้นแล้ว ขึ้นมาสักพักแล้วด้วย ก็ดูทรงก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้า ยังไม่ชอบก็ไปดูตัวอื่นนะครับ ตัวที่เรารู้จักมีตัวไหนบ้าง อ่า ที่ปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทิปโก้นะครับ เออ ทิปโก้ ปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Market Cap ก็โอเคอยู่ สี่พันสามร้อย พี บี วี ก็ต่ำนะครับ อืม อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ ก็โอเค ปันผล ทุกอย่างก็โอเคนะครับ ขอเข้าไปดู กราฟหน่อย กราฟ กราฟเป็นยังไง ปึ้ง โอ้โห ตัวนี้นะครับ ปันผลเสร็จทำอะไร ปันผลเสร็จ เตรียมจะขึ้นนะครับ ช่วงนี้อาจจะคนสะสมอยู่หรือเปล่า อืม โอ้ ดู ดูวีคนะครับ ดู day มันไม่ชัด ดู week เราจะรู้ว่ามันทรงไหน เนี่ย มันขึ้นมาอยู่เหนือเส้นสีม่วงแล้วนะครับ เนี่ย และ และถ้าไอ้ สีเขียวๆเนี่ยโผล่ขึ้นด้านบนเนี่ย คือไปเลยนะครับเนี่ย ไปเลยนะเนี่ย ตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลง แต่ราคาก็ไม่ได้ลงตามนะครับ แค่ย่อลงมานิดหน่อย ผมว่ามันกำลัง สะสมพลังเพื่อที่จะขึ้นต่อนะ ตัวนี้น่าสนนะ ปันผลเยอะด้วย สองพันสิบเอ็ด เนี่ยปันมาสามรอบแล้ว ก็ใช้ได้นะครับ ปันผลดีด้วย ทิปโก้ฟู้ดนะครับ น่าจะเป็นผลไม้ทิปโก้เนาะ ซึ่งก็ เดี๋ยวนี้ไปที่ห้างไหนก็มีนะครับ คนกินเยอะ แล้วก็คงจะ กินแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าต่อไปมันเป็นยุค ยุคสะดวกสบายเนาะ คงไม่ค่อยมีคนมาซื้อผลไม้ไปคั้นกินเอง ก็โอเค น่า น่าเข้านะตัวนี้ หุ้นก็ไม่ได้แพงนะครับเนี่ย มันขึ้นมาอยู่เหนือ ราคามาอยู่เหนือเส้นสีม่วงแล้วนะครับ กำลังสะสม เดี๋ยวมันก็พุ่งนะครับ ฮั่นแน่ ก็ดูแบบนี้นะครับ วิธีการดูของผม ผมก็จะดูประมาณนี้นะ ดูกราฟประกอบ ทิปโก้แล้วมีอะไรน่าสนอีก ไอ้ปันผลน้อยๆ เราก็ไม่ค่อยอยากดู โอ้โห อันนี้ สิบห้า อะไรเนี่ย เอฟ เอ็น เอส นะครับ Market Cap ก็เป็นหุ้นที่ไม่ใหญ่มาก พี อี โอ้ พี อี แต่ พี บี วี นี่ โอ้โห อย่างโหดนะครับ ปันผล อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี ปันผล พี บี วี นะครับ โอ้โห ต่ำมาก ขอดูหน่อย ปึ๊บ ปึ้ง อ่า นี่ ราคามันต่ำนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เราดูวีค โอ้โห มันเคย หกสิบสี่ นะครับ ปีไหนเนี่ย สองพันสาม <laughs> แล้วก็ต่ำเตี้ยเรียดิน จะมีคนติดดอยอยู่แบบนี้ไหมเนี่ย <laughs> คงเกือบหมดหมดพอร์ตนะเนี่ย ถ้าติดดอย หกสิบ เหลืออยู่ สี่ บาทเนี่ย แต่ก็ปันผลมาเรื่อยๆนะครับ ราคาน่าสนนะครับ กราฟวีคนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่เหนือเส้นเส้นสีม่วงนะครับ เนี่ย น่าสนนะครับ ถึงแม้ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยจะลง แต่มันก็ยังไม่ได้ต่ำกว่าไอ้เส้นสีม่วงนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ลงมาแตะปั๊บก็ขึ้น หลายๆคนก็จะดูไอ้เส้นสีม่วงนะครับ เป็น แนวต้านแนวรับสำคัญนะครับ ถ้ามันมาแตะแล้วมันไม่ลงต่อ มันก็จะมีแนวโน้มที่มันจะขึ้นนะครับเนี่ย ถ้ามันกลับตัวได้ ไอ้เขียวๆขึ้นมาเหนือศูนย์เนี่ย ผมว่าไปต่อยาวๆเลยนะ น่าสนนะ น่าสะสมอยู่ตัวนี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามาสแกนไล่ดูดีๆ เราก็จะได้หุ้นนะ อย่างผมก็เห็นอยู่ สองสาม ตัวนะ ตามที่ให้ดูนี่แหละ นี่ก็มีอีกตัวหนึ่ง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เอ็น เอส ไอ โอ้โห อันนี้ ยู พี เอฟ พันสิบสาม นะครับ อ่า นี่ก็ประมาณนี้นะครับ หุ้น หุ้น พี อี ต่ำนะครับ แล้วก็ปันผลสูงด้วยนะครับ นะ ก็ไล่เรียงกันไปนะครับ บางทีเราซื้อไป ราคาต่ำๆ สะสมได้หุ้นเยอะๆ ระหว่างทางเราก็ได้ปันผลด้วย และสุดท้ายหุ้นขึ้นไป โอ้โห มีโอกาส หลายเด้งนะครับ มีโอกาสหลายเด้ง ยิ่งช่วงนี้โควิดนะครับ ราคาทุกอย่างมันก็จะต่ำลงมาด้วย รวมถึงราคาข้าวนะครับ ก็ไม่เคยขึ้นเลยนะครับ ผมว่าจะบอกแม่เลิกทำนาแล้วนะครับ แต่ราคาปุ๋ยนี่โอ้โห ไม่รู้มันแพงตามอะไรนะ ไม่ ราคาข้าวต่ำแต่ราคาปุ๋ยสูง มันอ้างอิงกันยังไงวะ <laughs> แบบว่า เป็นอะไรที่ไม่ make sense นะครับ เหมือน ชาวนาทุกวันนี้เหมือนเหมือนคนโง่นะครับ ปุ๋ยปุ๋ยราคาแปดร้อยเก้าร้อย แต่ข้าวก็ราคา นั่นน่ะ ต้องขายข้าว สามถุงปุ๋ยถึงจะได้ปุ๋ยหนึ่งถุงนะครับ ออกนอกเรื่องละพอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาลิงก์ เว็บนี้นะครับ หน้านี้นะครับ ไปไว้ใต้คลิปเนาะ ใครอยากจะเข้ามาดู มาเลือกหุ้น ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปเข้ามาดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ